ค่ะดิฉันนางไพวรรณ รักชาติเจริญนายอำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตามนโยบายอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ได้มอบนโยบายการสร้างความมั่นคงทางอาหารโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สู่การปฏิบัติ ระดับครัวเรือน ชุมชน หมู่บ้าน ตำบล เกี่ยวกับเรื่องการปลูกผัก การจัดการขยะ การมีธนาคารพืชพันธุ์แบ่งปัน และมีโครงการเสริมสร้าง และพัฒนาผู้นำเปลี่ยนแปลง เพื่อสร้างแกนนำ นำไปสู่การปฏิบัติ อำเภอหนองบุญมากกำลังขยายผลไปสู่หมู่บ้านชุมชนต่างๆ ให้ครบต่อไป ทั้งอำเภอจำนวน 104 หมู่บ้าน 9 ตำบล 9 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ
พัฒนาชุมชนจังหวัดนครราชสีมา ขยายผลสร้างความมั่นคงทางอาหาร อำเภอหนองบุญมาก สู่การเป็นหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งถนนกินได้หนึ่งถนนแบ่งปัน วันพุธที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2564 เวลา 9 นาฬิกานางอรุณรัตน์ชิงชนะ พัฒนาการจังหวัดนครราชสีมา มอบหมายให้นายสิทธิชัยพรทิพย์พิทักษ์ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชน รักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดนครราชสีมา เข้าร่วมพิธีเปิดถนนกินได้ถนนแบ่งปัน ตามโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งถนนกินได้หนึ่งถนนแบ่งปัน เพื่อเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงาน สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ซึ่งได้มีการบูรณาการร่วมกับโครงการ เสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ผู้นำต้องทำก่อน โดยมีนางไพวรรณ ลักษณ์ชาติเจริญ นายอำเภอหนองบุญมาก หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งถนนกินได้หนึ่งถนนแบ่งปัน พร้อมทั้งได้มอบนโยบายให้กับผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้าน ในตำบลหนองบุญนาค ให้ตระหนักถึงการสร้างความมั่นคงทางอาหาร เป็นผู้นำต้องทำก่อน นางสุจินต์ขอบังกลาง ผู้ใหญ่บ้านหนองไทรหมู่ที่ 8 ตำบลหนองบุญนาค อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา กล่าวว่าหมู่บ้านได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในระดับครัวเรือน พร้อมทั้งน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่แผนปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบที่ 2 โดยการรณรงค์ให้มีการปลูกผักสวนครัว ทุกครัวเรือนในทั่วประเทศ เน้นการพึ่งตนเอง และความสามัคคีของคนในชุมชน และเพื่อเป็นการต่อยอดขยายผล การดำเนินงานโครงการปลูกผักสวนครัว สร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับหมู่บ้านชุมชน ให้มีความยั่งยืน โดยได้บูรณาการความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผ่านอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ในการขับเคลื่อนงาน และได้รับความร่วมมือกับคนในพื้นที่ชุมชน และคณะครูนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองไทร โดยการทำกระถางปลูกผักจากยางรถยนต์ แจกจ่ายให้กับผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้าน ในตำบลหนองบุญนาค เพื่อขยายผลการปลูกผักสวนครัว ให้เป็นหนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งถนนกินได้ หนึ่งถนนแบ่งปัน ทุกครัวเรือนคือคลังอาหาร ทุกหมู่บ้านคือศูนย์แบ่งปัน